วัสดีทุกคนทุกท่านด้วย อยู่กับผมคนเดิมน้ำตาล Channel วันนี้ เราจะมาทำ วันนี้เราจะมาดู map SCP 2004 scp-addon อันนี้ map นี้ผมทำเองนะถึงแม้อาจจะไม่มีของมันเยอะ โอเคเราไปเริ่มกันเลย อย่างสร้างไม่เสร็จได้แค่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 7ตัวเองนะคะ ตัวแรก SCP 682นะที่ตัวนี้เป็น Creator ฮะหวังว่า หลายคนหรือ บางคนก็รู้จักนะอันนี้จริงก็รู้จักทุกคนนั่นแหละดังสักขนาดนี้นะฮะโอเค อันนี้ไม่ใช่ add-on ที่มันเป็นแบบ อันนี้นะคือแบบ เอาสิ่งมีชีวิตใน Minecraft เช่น 096 เนี่ยเอา Enderman มาดัดแปลงเป็น 096 ประมาณนี้ไม่ใช่ add-on แบบ พวก เสียงก็เหมือนมากเลยนะนี่ เป็นหมาป่าที่เอามาดัดเป็น SCP 682คอมพิวเตอร์ไม่มี add-on คอม นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำกรดที่ใช้สั่ง SCP 682 ซึ่งไอตัวนี้ไม่ได้เป็นอมตะแต่โคตรถึกถึกแบบ ถึกมากๆอ่ะ แต่ก็ยังใช้ Strength 2555 E ได้อยู่แล้วก็ 0 4 0 4 3 0 9 6 add-on นี้นะฮะโอเค ก็ ถ้าใครชอบก็บอกเลยนะว่าชอบหรือไม่ชอบ หรือว่ามีอะไรติดขัดใดๆแต่สำหรับผมนะ มันไม่มีอะไรติดขัด ยกเว้นหู ของเสียงเนี่ย ตัวต่อมานี่ทุกคนน่าจะรู้จักรองจาก682หรือ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ โอ้คุณพระ อะไรวะ ขอโทษด้วยนะบางทีกดค้างอะไรก็ได้ นี่ก็คือ SCP 096หวังว่าทุกคนก็รู้จักแหละเพราะว่า 096 นี่น่าจะเป็นตัวที่ดังที่สุดแล้วในเกม พูดถึง SCP บางคนก็อาจจะรู้จักบางคนก็อาจจะไม่รู้จักแต่ส่วนน้อยที่ไม่รู้จัก คือใครๆก็รู้จักว่าใครรู้จัก SCP ก็ต้องรู้จัก 096 อยู่แล้วสิ เออใครบ้างวะที่รู้จัก SCP แล้วก็ไม่รู้จัก 096 จะไม่มีเหรอ โอเค ไม่มีทางเข้าด้วยนะฮะ เดี๋ยว096เวอร์ชันนี้เอาดีไซน์จาก Enderman มา ผมจะเปิดให้ดูนะ นี่ครับ ได้ไหม นี่ครับ นี่ครับ096โอ้ง่ายเดี๋ยวจะเปิดให้ดูตอนหลังๆ ตอนคลิปต่อไปดีกว่าครับ ไม่ให้ทำคลิปต่อไปขอ5ไลค์ก่อนเพราะงั้นไม่ทำ มาตัวต่อมา SCP 178นะเป็นแว่น สามมิติระดับสุดยอดแต่ผมก็ขอไม่ใส่แล้วกันนะเพราะว่าใส่แล้วมันจะมีตัวอะไรที่ตัว summon มาเกะ ตัวต่อมาเนี่ย พูดว่า SCP จะนึกถึงตัวนี้เป็นตัวแรกแน่นอนก็คือ SCP 173ระดับยูคลิดคือใครบ้างวะที่รู้จัก SCP แต่ไม่รู้จัก 173 คือแบบ คือถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จัก 173 นี่คือคุณไม่ใช่คนที่รู้จัก SCP นะฮะเพราะว่าเป็นตัว basic ที่สุดแล้วคือแบบพูดเขาว่า SCP ปุ๊บ 173 จะนึกถึงตัวแรกนี่ครับ เอาตัวอะไรนะ skeleton อะไรสักอย่างนี้แหละแต่ไม่ เจอแล้วแต่ก็ไม่ได้เรียน นะมันก็เลยเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ และนี่ก็คือประตูเปิดปิด ตอนนี้มันเปิดอยู่นะฮะเป็นแดงๆนี่ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราปิด ก็จะโอ้ยะ ต่อมา SCP 513 SCP 513นี่บางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักแต่สำหรับคนที่รู้จักแบบ เห็น SCP แล้วน่าสนใจก็เลยหาข้อมูลดูว่าน่าจะรู้จักกันดีนะฮะในเกมก็น่าจะมีอยู่ฮะก็คือ มันเป็นระฆังเวลาเราสั่นระฆังแล้วเนี่ยมันจะมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งออกมาซึ่ง หน้าตาก็น่ากลัวและซาวโคตรหลอนแต่ผมขอไม่เอาแล้วกันเพราะว่า ผมเป็นคนที่ขวัญอ่อน จริงผมเป็นคนที่ขวัญอ่อนตัวต่อมาเป็น SCP 499N ครับที่หน้ากาก เป็น SCP หน้ากากแดง มองไม่เห็นนะว่า add-on มันทำผิดพลาดมา นี่ครับ ถ้าเวลาเราใส่นี่มันจะ summon SCP 1499-1หรือ2ไม่รู้เหมือนกัน Easter egg ของ SCP ตัวสุดท้ายตอนนี้นะฮะ มา เริ่มกันเลย ตัวนี้ก็คือ SCP 860บางคนน่าจะไม่รู้จักเพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นกุญแจเป็น SCP กุญแจ ผมขอไม่เข้าไปแล้วกันเดี๋ยวผมบินดูเลย จะปิด จริงๆในเกมก็มีนะแต่ผมไม่กล้าแต่ผมเคยเล่นไหมเคยเล่นแต่ไม่เคยเจอเลยหาโคตรยาก นี่ครับวงจรไฟฟ้ามีแค่ redstone กับ redstone block แค่นี้ไม่มี command block เลยขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า ผมก็ไม่ได้เก่ง command ระดับ ไหนไม่ได้เก่ง command ระดับจูเลียสเพราะว่าจูเลียสนี่ถือว่าผมบูชาเลยว่าเป็นอัจฉริยะของ command จริงๆเพราะว่าคุณลองไปดาวน์โหลด map เขาดูเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง แล้วคุณลอง เปลี่ยนเป็น game mode creative แล้วก็ทุบดูคุณจะรู้เลยว่าเขานี่คือสุดยอดตัวจริง เขาคือ สร้างเพราะว่า add-on ตอนนี้จะถึงแค่ V 1.2 แล้วกัน โอเค ตอนนี้เราจะไปดู SCP 860-2 กันเลยนี่ครับ เป็นแมวยักษ์ มันก็เป็นแมวยักษ์กันแหละ แต่จริงๆไม่ใช่แมวยักษ์นะมันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีกิ่งไม้ด้านหลังนี่ก็ประมาณนี้ครับ นี่ แต่หากใครอยากดูแบบ add-on จริงๆถ้า ก็น่าจะรออีกนานเพราะว่าตอนนี้ SCP Foundation V3 ของ Bendy the Demon 18กำลังอัปเดตอยู่นะคะคือแบบ กำลังสร้างอยู่ โอเค ต้องรอก่อน แต่เดี๋ยวมาแน่นอนครับ แต่ใช้เวลานานอยู่เพราะว่ามี SCP หลายตัวเพิ่มขึ้นมาเลย ครับ อันนี้ก็คือ SCP ทั้งหมดที่ผมมีนะที่ผมสร้างมาจริงๆมันมีตัวอื่นได้ตั้ง049 049 939 1048 แล้วก็96แล้วก็อีกเยอะๆนะฮะ อีกเยอะเลย แล้วก็น่าจะมีอีกบล็อก อันนี้ไม่ใช่บล็อกของ Get Quiet SCP 8601 หรือ 2 วะ เออช่างมัน อันนี้จริง อันจริงผมก็ชอบ SCP ไหมก็ชอบนะแต่ชอบเป็นใน Minecraft มากกว่าไม่ว่าชอบจริงๆเพราะว่าภาพมันมืดแล้วผมก็เป็นคนขวัญอ่อนไงผมก็เลยไม่ชอบ แต่พอเล่นในนี้ก็ ดี ดีนะ ใช้ นี่เนี่ย ก็ไม่มีคำมาเอ้ยไม่ใช่คำมาใช้ redstone นะ นี่คือ096นะฮะเดี๋ยวผมไหนๆก็มาละ เข้าไปเลยขี้เกียจ นี่คือหน้าของ096นะ หน้าตานะมีสี Enderman ด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวนี้ เพิ่งเดี๋ยวตอนนั้นนี่จากหายก็ไปนานเลยครับมีธุระด่วนนะฮะ ก็มาทำคลิปใหม่แล้วประมาณ 2-3 คลิปไม่งั้นก็ 4-5 คลิปนี่แหละหรือมากกว่านั้นปุยประกาศ สำหรับเดี๋ยวใครที่อยากเล่นตอนนี้หรือว่า พี่จูเลียสหรือเปล่าเรียกพี่หรือว่าเรียกอันนี้ดี น่าจะไปมาหาพี่ได้เลยมั้ง ก็พี่เขาก็มี stream สดนะฮะซึ่งช่อง ลืมไปผมทิ้งลิงก์ช่องไม่เป็นทิ้งยังไงก็ทิ้งไม่เป็น เดี๋ยวผมพิมพ์ใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวค่อยไปหากันเอาเองนะต้องขออภัยณที่นี้ด้วยเดี๋ยวในอนาคตถ้าผมทิ้งลิงก์ช่องเป็นแล้วเดี๋ยวค่อยทำนะฮะ บางคนสงสัยพี่ทำไมไม่มี slime ผมปิด spawn ทุกสิ่งนะยกเว้นถ้าผมวางมันจะ summon อยู่ โอเคสำหรับใครที่อยากเล่น add-on นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะไม่ได้ ครับ ไม่ได้ รับ บางคนก็สงสัย mod กับ add-on คืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่างกันไง แต่สิ่งที่ผมเห็นได้นะสำหรับ SCP mod กับ add-on เนี่ย คือ mod เนี่ย SCP จะนิ่งมาก เวลา096ร้องไห้แบบ นิ่งมาก เดี๋ยวยังไงเนี่ยแบบร้องไห้แบบเอาแค่เอามือปิดปากแล้วก็มีเสียงก็นิ่งมาก นิ่งอ่ะ คืออันนี้จริงผมไม่ได้ลงนะ แต่เห็นใน YouTube แบบ เวลาใครมองหน้ามันมันนิ่งมากอ่ะคือแบบ มันลุกเอามือปิดตาร้องไห้ปุ๊บมันนิ่งมากแบบไม่มีเอฟเฟกต์สายเลยแต่ใน add-on มีนะฮะตั้งแต่ เวอร์ชันแรกเลย096ที่โคตรเก่ายังมีเอฟเฟกต์สายหัวแบบส่ายไปมาทรมานเลยนะแบบ อันที่จริงผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ย mod มันไม่ดีมันไม่สารคือแบบ อันที่จริงอะ mod นี่บอกเลยว่าเป็นตำนานคือแบบบล็อกมันเยอะมากแล้วก็พวก summon นี่โอ้โหบอกเลยว่าเยอะแต่ ผมดาวน์โหลดไม่ได้เพราะอะไรไม่รู้นะมันหรือว่ามันใช้ได้แค่บนคอมหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับ โอเค แล้วถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วย เพราะว่าเดี๋ยวพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยว่า ชอบตัวไหนตัวนี้มีใน add-on ไหม เดี๋ยว ผมถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยพี่มี SCP ตัวนี้ใน add-on นะเดี๋ยวผมก็จะบอกเลยว่า เอ้ยน้องมันเฮ้ยน้องพี่มันอยู่ที่ add-on นี้ แล้วผมก็จะพิมพ์ไป แต่บางตัวก็อาจจะไม่มีก็ต้องขออภัยด้วยนะ แต่ สำหรับใครที่เล่นบนคอมนี่น่าจะลงรถล็อกดาวน์ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ก็ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาแค่นี้นั่นแหละ เดี๋ยวตอนนี้ ดึกแล้วเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ยโว้ยจะ 2 ทุ่มแล้ว แล้วก็ มีคำถามนะ ใครปิดเทอมแล้วบ้าง ถ้าใครปิดเทอมแล้วก็คอมเมนต์ด้วย แต่ถ้าใครยังไม่ปิดก็ช่างมันนะฮะสำหรับเด็กๆนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่คลิปนี้ก็จะเป็น เก็บน้อยๆของ S 2004 SCP add-on นะคือแบบ ทั้งจริงมีเยอะนะ ทั้งไอเทม ทั้งบล็อก ทั้ง SCP อะไร ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวขอตัวเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับอ๋อเดี๋ยวตอนเช้าตอนอื่นนะเดี๋ยวถ้าตอนเช้า คลิป ถ้า ครบ5ไลค์มา5ไลค์เมื่อไหร่ ผมจะทำคลิป SCP ต่อไปเลย แต่ยังไม่ถึง5ไลค์นี่ ผมจะไม่ทำคลิป SCP แต่จะไปทำคลิปอื่นเองจนกว่าจะถึง5ไลค์ เดี๋ยวนี้คนดูช่องผมน้อยลงมากคือแบบ นิดเดียวแบบ คือยังไงอะแบบ คนดูน้อยมากแล้วก็คอมเมนต์ก็ไม่ค่อยเยอะด้วยเท่าไหร่ครับ ไม่เจอคอมเมนต์เลยคือแบบทำคลิปแต่ละคลิปมีแต่คนดูนะไม่รู้คนดูโหลดลิงก์ไปหรือเปล่าครับ ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ bye.